ลามไปถึงเด็กประถมไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชามึงได้ยินไหม มึงจะรอไอ้เด็กอนุบาลออกมาไล่มึงก่อนมึงถึงจะไปเหรอ ตั้งแต่มีการรัฐประหารเมื่อ 22 พฤษภาคมปี 57 การทำมาหากินของพี่น้องมีใครดีบ้าง ไม่มีใช่ไหมครับมีแต่แย่ลงทุกวัน แต่มันกลับมาบอกว่าที่ทุกวันนี้เศรษฐกิจย่ำแย่เพราะเป็นที่โควิดมันไม่ใช่เว้ยไอ้ประยุทธ์ ตั้งแต่มึงรัฐประหารมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมเขาไม่เอามึงเพราะต่างชาติเขาไม่เลื่อมใสไม่ศรัทธามึงเขาได้ย้ายฐานผลิตไปอยู่ยังเพื่อนเล่นเพื่อนบ้านที่เวียดนามหมดแล้วใช่ไหมพี่น้อง เพราะมึงปฏิวัติเขาจึงไม่ศรัทธารัฐบาลทหาร เพราะปัจจุบันนี้ มันจึงไม่มีการลงทุนต่างชาติเข้ามา ชีวิตของรัฐบาลทหารที่มึงเข้ามาบริหารประเทศมึงทำเป็นอยู่สองอย่างคือกู้เงินแล้วก็มาแจก บริหารประเทศแบบนี้เอาเด็กป.4 มาบริหารก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้คนที่มีการศึกษาสูง มันหมดยุคแล้วครับ หมดยุคของการรัฐประหารแล้ว เพราะการรัฐประหารมาตั้งแต่ปี 49 ที่รัฐประหาร ท่านนายกทักษิณลงไปไม่เคยมีความเจริญเกิดขึ้นในประเทศชาติเราเลยมีแต่ความชิบหายเกิดขึ้นใช่ไหมพี่น้อง เมื่อ2 เดือนก่อน บิ๊กแดงได้ออกมาบอกว่า ถ้าเกิดประเทศมีความวุ่นวายเกิดขึ้นผมจะทำตามบิ๊กตู่ มึงเอาเลยมึงออกมาปฏิวัติเลยบิ๊กแดง พวกเราจะสู้กับมันไหม สู้ไม่สู้ ผมก็จะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนจะสู้ทุกวันนาทีสุดท้าย ไม่ยอมไม่กลัวพวกมันอีกต่อไปแล้ว ให้รัฐประหารมันจบให้รัฐบาลรัฐประหารมันจบที่รุ่นเรา ไม่ให้มีต่อไป เพราะรัฐประหารมันสร้างแต่ความเดือดร้อนสร้างแต่ความชิบหายกับประเทศชาติสร้างแต่ความทำมาหากินของประชาชนต้องยากเข็ญลำบาก แล้วฝากไปยังให้คนที่บอกว่า นักศึกษาและเด็กๆที่ออกมาชู3 นิ้วนั้นมีการ มีคนหนุนหลังอยู่ข้างหลังเพราะเมื่อสมัยคุณสมัยมึงก็แล้วกันเมื่อสมัยมึงเรียนมัธยมม.3 ยังไม่มีความคิดด้านนี้เลยนั่นมึงแต่เด็กสมัยนี้เขามีความคิดทำอ่านด้วยตัวเขาเองเขาเห็นความทุกข์ยากลำบากของพ่อแม่เขาที่เคยจ่ายเงินให้เขาไปโรงเรียนวันละ500ทุกวันนี้พ่อแม่เขายากเข็ญการทำมาหากินต้องจ่ายเงินให้เขาเพียงวันละ100 200เขาจึงออกมาไล่มึงไม่ต้องมีใครจูงจมูกเหมือนควายแบบมึง พวกเราจะสู้กับมัน สู้จนวินาทีสุดท้ายของชีวิต ผมโดนคดีไปแล้วครับเมื่อวันที่ 18 สิงหาที่ขึ้นเวทีที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและโดนจับที่ราชปรารภ 14 เขาเก่งครับรู้ว่าผมไปนั่งกินข้าวอยู่ที่นั่นสุดยอดจริงๆไปที่บ้านไม่เจอใครเจอแต่แมว มาตามจับผมที่หน้าราชปรารภ 14 ในวันที่ 20 สิงหาใน 20 ที่ผ่านมาพร้อมกับ ทั้งหมดวันนั้น 9 คน ผมไม่เคยหยุดที่จะต่อสู้แม้ว่าวันหนึ่งจะต้องเข้าไปนอนอยู่ในคุกไม่ได้ท้าทายอำนาจเผด็จการแต่กูไม่กลัวมึง ผมซาบซึ้งครับ และนับถือน้ำใจนักศึกษาและเด็กๆเยาวชนรุ่นนี้ วันหนึ่งผมได้เดินทางไปที่บางแสงแหลมแท่น ที่วันนั้นมีนักเรียนทั้งสิ้นประมาณ700คนมีผู้ใหญ่ไม่ถึง200ครับและมีนิสิตนักศึกษาประมาณ20กว่าคนนอกนั้นเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมชั้นมัธยมเท่านั้นผมไปยืนอยู่ข้างเวทีเห็นการที่เขาได้ขึ้นเป็นแกนนำและได้พูดจาซาบซึ้งและน้ำตาตกที่น้ำตาตกไม่ได้เสียใจเพราะคิดว่าเด็กๆสมัยนี้เขากล้าแสดงออกเขามีความสามารถขนาดนี้แล้ว แล้วพวกมึงไอ้สวลากตั้ง250คนที่มึงได้มาจากการลากตั้งมึงยังจะหน้าด้านอยู่ในสภาอีกเหรอ ถ้าไม่มีสวลากตั้ง250คนชาตินี้มึงก็ไม่ได้เป็นนายกไอ้ประยุทธ์คนโนชา ที่มึงได้เป็นนายกก็เพราะรัฐบาลเพราะสวลากตั้งที่มึงตั้งมาตักคสช.กูยังจำได้ก่อนมีการรัฐประหารเมื่อ 22 พฤษภาคมปี 57 นักข่าวได้ไปถามมึงว่า ท่านครับ มีกระแสว่าจะมีการปฏิวัติท่านคิดว่า ท่านจะปฏิวัติไหมคุณบอกว่ายังไง คุณบอกว่าผมจะไม่ปฏิวัติไม่มีการปฏิวัติเกิดขึ้นเพราะประเทศบอบช้ำมามากแล้วและ 22 พฤษภาหมาตัวไหนมันปฏิวัติวะ คุณไม่เคยมีสัจจะ แบบลูกผู้ชาย อย่าว่าศักดิ์ศรีการเป็นทหารหรือเป็นนายกเลยเป็นคนธรรมดาคุณก็ไม่เหลือศักดิ์ศรีของความเป็นคนอยู่แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก่อนลงจากเวทีนี้เนื่องจากเวลาผมหมดแล้วครับขอให้ทุกคนชู3 นิ้ว และพูดตามผม3 ครั้ง เผด็จการจงพินาศ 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 ประชาชนจงเจริญ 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 ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคุณธานี สะสมด้วยค่ะ